B. Humuswap,
ฉันชื่อกัปตันโอริมา
Captain Orima. Windu Windu, Geru,
ฉันเป็นผู้สั่งการยานอวกาศมีนามว่า
Nuru, Dolphin.
เอส เอส Dolphin
B. Lebli.
และนี่ก็คือเรื่องราวของฉัน ฉันได้พุ่งชนกับดาวดวงหนึ่งที่ฉันไม่รู้จัก
Pimraso, Burmasoson,
และในที่สุดฉันก็ได้รับการช่วยเหลือ
Los, Duli. Veras Maker,
หลังจากยานตกฉันตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ายานของฉัน
Paritosul, Laba.
แตกกระจายเป็นชิ้นๆ
Dugnur Para,
ฉันคงไม่มีทาง กลับไปหาครอบครัวที่ฉันรักได้
Dimara Bon. Brookpen, Webo.
นี่มันคงถึงวาระสุดท้ายแล้วล่ะนะ
Pukna
จนกระทั่งฉันได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดพัน
tu Pikmin.
ฉันเรียกมันว่าพิกมิน
Ni lama tu Pikmin,
เราพิกมินพวกนี้สามารถยกของต่างๆได้ตั้งแต่ที่มันกำเนิดออกมา
Solugolima. Topor,
ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขาฉันสามารถลำเลียงชิ้นส่วนต่างๆของยานที่กระจัดกระจายกลับมาได้
Labarastan, Tupa. Weba,
เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็ได้พบกับ
Belaba,
สิ่งมีชีวิตลึกลับอีกหนึ่งตัว
Tukna tu. Lokuru,
และดูเหมือนว่าเขาจะขาดสารอาหารใช่ไหมล่ะ
Nurbo.
เฮ้ย
Laba Tepkunta.
ดังนั้นฉันจึงโยนอาหารให้กับเขา
Mm, Mataraswen.
หลังจากนั้นเราก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว
B.
ดูเหมือนเธอเองก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่มาคอยช่วยในการค้นหาและลำเลียงชิ้นส่วนของยานที่ขาดหายไป
Dibuan, Labarastano, Ba. Neinon, Sekjon.
และภารกิจก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว
Winders para,
เราได้สำออกสำรวจในพื้นที่สุดท้าย
Ivari Kefna. Nyaru what?
ที่นี่มันคืออะไรกัน
Gone.
<laughs> หมาสีเขียวกันเหรอ อ๋อมีบางอย่างในพื้นที่นี้ ที่มันแตกต่างจากที่อื่นที่ ฉันเคยสำรวจมานะ คิดว่างั้นไหม เฮ้เฮ้ อ้าวเดี๋ยวสิ วิ่งออกไปที่ไหนกัน อาตาเอ
Kosron.
ดูเหมือนว่านั่นจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยนะดูเหมือนว่า ทำไมเราพิกมินดูค่อนข้างลุกลี้ลุกลนฉับกล ฉันคิดว่าจะต้องเรียกพวกเขากลับมาเพื่อที่จะค้นหาชิ้นส่วน ของยานที่ขาดหายไปเพิ่มเติมเหรอนะ โอ้โห <laughs> ว้า Find the ship part ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กัปตันโอริมาภาคสี่ <laughs> รอบนี้ เราได้เล่นเป็นกัปตันโอริมาฮะแล้วก็ โอริมาน่ารักนะ <laughs> แล้วแถม ขี่หมาหมาสีเขียวหางเป็นใบไม้ ให้ตายซิ กบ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 เราก็สามารถที่จะลุกอเฮดมองด้านบนเหรอ อันดับแรกเลยต้อง มองไปดูไปดูพิกมินเราพิกมินก่อนนะ อย่าเพิ่งไป look ahead เลยอ้าวเหรอ
Opti.
อืม เหมือนว่าพิกมินบางส่วนเขาจะมุ่งหน้าไปทางนี้หรือเปล่า
Lempico.
ก็ พวกเขาอาจจะอยู่ด้านหลังของสิ่งของพวกนี้นะ ใช้การพุ่งชนเพื่อลองทำลายมันดูสิ การที่จะชาร์จมันต้องเริ่มกระโดดก่อนแล้วเราก็สามารถชาร์จ พลังเจ้าหมาน้อย ตัวนี้ได้
Toyo.
กด X แล้วก็ปล่อยออกมา เธอจะ พุ่งเข้าไปสุดแรงเกิด อ่าฮะ ตึง ตึงหันมานี่ก่อนดิ ตึง ตึง <laughs> หมาอืม ใส่เกียร์หมาตัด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 โอ้โห พิกมิน
Fosfo.
อ่าฮะ ฉันพอจะรู้แล้ว ก็ต้องลองกด B เพื่อที่จะใช้นกหวีดเป่าเรียกพวกเขากลับมา ปีดปีด ปีดปีดปีด ปีดปีด เฮ้ย
Tuyo.
โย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 
New.
เออ ก็ ฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมเหล่าพิกมินพวกนี้ถึงวิ่งออกไปอย่างนั้นแล้วเข้าไปซ่อนตัวนะ
โอโตโก
บางทีฉันอาจจะต้อง ลองเช็ค แล้วก็จดบันทึก เรื่องราวพวกนี้เอาไว้ Record in log record letter อ่ะบันทึกไปฮะ
โตโตโตโก
อืม ก็ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าข้อมูลพวกนี้เราจะ มันจะใช้ประโยชน์ได้แบบไหนนะแต่ก็ควรจะจดบันทึกไว้ ตั้งแต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โอลิมา ว้าว เป็นรายละเอียดของพฤติกรรม พฤติกรรมแปลกๆของพิกมินนะเมื่อเมื่อฉันมาถึงบริเวณนี้พิกมินก็เริ่มทำตัวแปลกๆแล้วก็พวกมันก็กระโดดออกจากหัวหอมพวกนั้น แล้วก็ซ่อนตัวทันทีแต่ตอนนี้ฉันก็หาชิ้นส่วนยานอวกาศไม่เจอถ้าไม่มีชิ้นส่วนนั้น ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะต้องตามเหล่าพิกมินทั้งหมดกลับมาโดยการใช้นกหวีด อ่าฮะ
テクルコ。
ต่อไปฉันต้องตามหาชิ้นส่วนของยานที่หายไปแต่มันจะง่ายขึ้นมากถ้าหากมีเหล่าพิกมินมากกว่านี้คอยช่วยฉัน อืม พิกมินกระโดดเกาะอ่ะ
โฮโย
โอ้ ลองชนดู
โอเปนุ
อ๋อ ฉันรู้ว่าพวกนายซ่อนอยู่ตรงนั้น มา มา กระโดดขึ้นมา โอ้ ตรงไหนอีกนะ ตึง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 
โย
โอ้ ดูท่าทาง จะไปไม่ได้นะ ตรงนี้ไปได้ไหม อืม โอ้ไปได้นะอืม นึกว่าไปไม่ได้โอ้นั่นไงเต่าพิกมินที่เหลือ พวกนายมาทำอะไรกัน เราต้องมาหาชิ้นส่วนของยานนะ อืม ตรงนู้นก็มีนะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว พวกนายเล่นอะไรกันเนี่ยเอ้ยใช่เวลาเล่นไหม พวกพิกมินทำไมถึงมาเล่นกันอยู่ตรงนี้ มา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  มีอีกไหม อืม หมดแล้วสินะ โอเคกุบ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  <laughs> เกาะเต็มตูดหมา <laughs> แล้วก็ดูเหมือนตรงนั้นจะมีอยู่ ตึงตึงตึงมาเร็ว
サササスン。
ตรงโน้นด้วย พวกนายทำอะไรกัน มามา หมดหรือยังวะ ตรงโน้นดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะ เอ้ามีพิกมินซ่อนอยู่ตรงนี้ มา ข้างบนก็มี มาเร็ว โอ้เรามีพิกมินเพียบเลย อืม อืม ก็ดูเหมือนว่าจะมีชิ้นส่วนของยานอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณนี้นะ อืม ก็ดูเหมือนว่าที่ที่นี่จะเป็นที่ที่ค่อนข้างดีเลย ฉันคิดว่าน่าจะต้องใช้ จมูกอันทรงพลังของเจ้าหมาน้อยตัวเนี้ยนะเพื่อตามหาชิ้นส่วน ของยานลำนั้นแม่สาวน้อย เอาเอา ฟิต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  อืม
Tokoto.
ก็ดูเหมือนว่า ต้องตาม ร่องรอยของกลิ่นนั้นไปสินะ เอาเอา เดี๋ยวขอฉันเรียกพิกมินกลับมาก่อน ฉันเห็นพิกมินอีกเป็นจำนวนมากเลย กลับมาเร็วทุกคน มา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  ตรงนี้ชนได้ไหมลองดูนะ ตุ้มต้องชาร์จให้เต็มก่อน ตุ้มฮ่าฮ่าฮ่าอ่าฮ่า เจอพวกเจ้าแล้ว ข้างบนนู้น มา โอเคหมดไหม น่าจะหมดแล้วมั้ง ไปตามรอยของกลิ่นนั่นไป กุบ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  โอ้น่าจะต้องใช้ความสามารถในการพุ่งชนสินะกระโดดตึงแล้วก็ชาร์จ ตุ้ม ว้าว กุบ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 วิตัวอะไรน่ะ
โอ้ย
โอ้นี่มันสัตว์ร้ายนี่นะ เฮ้อ ก็ดูมันว่า แถวๆนี้จะไม่มีชิ้นส่วนเรือสินะอืมชิ้นส่วนของยานนะนะ
หนู
อ๋อ น้ำของมันจะทำให้โจมตียากขึ้นใช่ค้นหาจุดอ่อนของมันแล้วก็ โจมตีในจุดที่ไม่มีน้ำ แล้วก็สามารถที่จะพุ่งชนได้ด้วยนะ
Fosfor.
สอนการต่อสู้ อ่ะโอเคมา โอเคอ่าใช้พิกมินอะไรดีวะเนี่ย ล็อกเป้ายังไงเนี่ยมันล็อกเป้าไม่ได้เหรอ โจมตีโจมตีโอ้ยโจมตีโจมตียังไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชาร์จชาร์จ ตุ่ม แล้วก็โอ้ มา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 โอ้ ต้องชนในจุดที่มันเกลี้ยงสินะชาร์จ ตุ่มแหละ ไม่ได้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 ตอนนี้โลนแล้วตอนนี้โลนแล้วชาร์จมันจะปล่อยหนาวมาแล้วตึง โอ้ยไม่ไหว โอ้ยมานี่เร็ว มาถึงก็ดูเดือดเลย ชาร์จ โอ้ยไม่ได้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 อ่า ตุ้งกัดมัน โอ้เกือบเกือบสำเร็จแล้วได้แล้วเหรอโอ้ ตายไปแล้วฮะ โอ้
Skutuda.
โอ้นั่นมัน เออวิทยุสื่อสารระหว่างดวงดาวนี่นะ ในที่สุดฉันก็พบมันแล้ว ก็ หากฉันได้สิ่งนี้มาก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือ ได้นะ อ้าวนึกว่าจะประกอบยานแล้วก็กลับไป สรุปแล้วนายมาหาของเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วโอลี่มา
Tasasun Beit ba
โอ้
Gibarsaru.
ฉันก็ เก็บวิทยุสื่อสาร มาได้นะ
Na bi
ฉันจึงรีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป
Lotus. Sol Tapapato
พร้อมทั้งส่งข้อมูลต่างๆของฉันในเวอร์ชันล่าสุดออกไปด้วย
Ronoma. Tontoro.
ผ่านไปวันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งต่อมา
Te beep na
สัญญาณของฉันก็ถูกส่งไป ยังหน่วยกู้ภัย
O Q.
ว้า
Dosso
พวกเขาได้ออกเดินทางมายังดาวเคราะห์อันไกลโพ้นดวงนี้เพื่อจะช่วยเหลือฉันกลับบ้าน
Mamopotem.
ส่งทีมช่วยเหลือมาแล้วฮะ
Weba.
และโชคไม่ดีซะเลยชะตากรรมเลยจะโลกกับเรา
Kam man dispara
ทีมกู้ภัยที่ส่งมาช่วยฉัน
Biponoslon.
ยานชำรุดแล้วก็แตกกระจัดกระจายลงสู่พื้นอ้าว
Kaparasjun Dor
เศษซาก สองส่วนกระจัดกระจายมันช่างโชคร้ายอะไรขนาดนี้
Los Los. Bimo No Furun se.
และณจุดนี้คุณเองก็อาจจะคิดว่าทุกอย่างมันสิ้นหวังแล้ว
Weba
แต่ว่ายังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนสุดท้ายเหลืออยู่ที่ศูนย์
Leba leba tu papchiru non.
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ ก็คุณยังไงล่ะถูกต้อง
Nunu Ro Mas Pela ba.
คุณนั่นแหละคือความหวังสุดท้ายของฉัน ว้า บริษัทหน่วยกู้ภัยให้ตามรอยสัญญาณฉุกเฉินไปแล้วก็ช่วยเหลือเก็บกู้ ตามหาเราสมาชิกหน่วยกู้ภัยที่เหลือทั้งหมด และนี่ก็คือภารกิจ กำลังทำการสร้าง ไอ ดี ว้า เออ หน้าตา <laughs> โอเค เราพอจะเลือกได้ไม่ยาก แล้วก็ รูปร่าง โอเคเราพอเราจะเลือกได้ไม่ยาก เราขอกลับไปได้ไหม คือไม่ต้องดำขนาดนั้นก็ได้ สักประมาณประมาณนี้ <laughs> โอเค ต่อไป หน้าตาของหน่วยกู้ภัย มันต้องดู genius genius หน่อยนะ นี่ตาสองชั้นชัดๆเลยนี่นะ อันนี้น่าจะง่วงนอนอันนี้ตาหวาน อันนี้ตาขี้โกงอันนี้ตาแป๋ว อันนี้ตาแบบ ไร้เดียงสาคิกุอาโนเนะ อันนี้ตาแบบใสๆ นี่มันอัจฉริยะ genius ชัดๆเลยแต่ดันมีสิวที่แก้มซะได้นะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น <laughs> โปรดเรียกฉันว่า genius ทรงผมกันเหรอ อืมทรงนี้มันจะดู เหมือนเอลวิส เพรสลีย์นะ แต่ทรงนี้ก็เท่ไม่หยอกนะ มา ทรงนี้เหมือนสับปะรดชัดๆเลย เพราะงั้น เพราะงั้น เพราะงั้น